กฎกระทรวงการทำงานบนที่สูงนะครับกำหนดให้นายจ้างเนี่ยต้องบริหารจัดการและก็ดำเนินการด้านความปลอดภัยนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบนที่สูงนะให้ลูกจ้างเนี่ยได้ทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับ ชวนเพื่อนๆมาวิเคราะห์การทำงานกันเช่นเคยนะครับนะโดยณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรามีกฎกระทรวง ในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบนที่สูงออกมาใช้บังคับแล้วนะครับนะซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่ออกตามพรบความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับซึ่งกำหนดให้นายจ้างเนี่ยต้องบริหารจัดการดำเนินการ นะให้ลูกจ้างเนี่ย ทำงานบนที่สูงอย่างปลอดภัยอย่างดังภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ มีความเสี่ยงนะครับอันนี้ถ้าเป็นถ้าพูดภาษา safety ก็คือ เสี่ยง rank A นะ level A เนาะก็คือความเสี่ยงระดับสูงสุดนะครับถ้าพลัดตกลงไปนี่ความสูงนี่ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหกเมตรนะเนาะ นะครับแล้วก็การทำงานลักษณะนี้ในบ้านเรายังคงมีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคลิป ในประเทศไทยนะนะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นทั้งของจริงที่อยู่หน้างานตามโครงการก่อสร้างต่างๆซึ่งโครงการก่อสร้างลักษณะนี้เป็นโครงการที่ไม่ได้มีมาตรฐาน นะครับไม่ได้ ปฏิบัติตามมาตรฐานการจัดการและการดำเนินการด้านความปลอดภัยให้เป็นไปตามพรบความปลอดภัยตามกฎกระทรวงการทำงานบนที่สูง นะครับอันนี้ก็ผลกระทบก็ตกไปอยู่ที่ลูกจ้าง เนาะทั้งสามคนเนี่ยถ้ามีคนใดคนหนึ่งพลัดตกลงไปเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตโดยทันที นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า คิดว่านะครับ เจ้าของโครงการคงไม่ได้มีระบบการจัดการและการดำเนินการด้านความปลอดภัยนะเพราะถ้ามีเนี่ยคงไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นความเสี่ยงก็คือการตกจากที่สูง นะครับทีนี้วิธีการป้องกันเนี่ยมันก็จะระบุไว้ในกฎกระทรวงการทำงานบนที่สูงการป้องกันการตกจากที่สูงทั้งหมดอยู่แล้วนะเพื่อนๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาอ่านได้ นะครับมีอะไรอย่างเคสเนี้ยอย่างเคสนี้ต้องต้องมีอะไรเคสนี้ต้องมีอุปกรณ์ยับยั้งการตกเนาะมี พี พี อี Safety Full Harness มี lifeline มีระบบตะข่ายนิรภัยป้องกันคนหรือวัสดุร่วงหล่นจากข้างล่าง นะอาจจะมีเรื่องของการใช้เครื่องจักรสำหรับยกคนขึ้นทำงานบนที่สูง ที่ว่าด้วยเรื่องของกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำนะครับนะเครื่องจักรสำหรับยกคนขึ้นทำงานบนที่สูงมีอะไรอ่ะมีพวกรถกระเช้าใช่ไหมครับ รถกระเช้า X-Lift Scissor Lift หรือเอ่อ Aerial Work Platform ต่างๆนะครับที่จะใช้เอ่อ support คนขึ้นไปทำงาน ในลักษณะนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดตั้งนั่งร้านนั่งร้านซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการทำงานชั่วคราว นะครับให้ผู้ปฏิบัติงานได้สามารถยืนปฏิบัติงานได้อย่าง ปลอดภัยนะครับก็ชวนวิเคราะห์การทำงานการทำงานบนที่สูง นะครับเนาะก็ในไซต์งานของเพื่อนๆก็คงจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับนะเพราะสุดท้ายแล้วเวลามีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือแรงงานนะครับแรงงานเหล่านี้น่าสงสารนะครับ แรงงานเหล่านี้น่าสงสารนะครับเขาอาจจะเป็นความเคยชิน หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือ ไม่มีระบบการจัดการเรื่องความปลอดภัยขาดความรู้ความเข้าใจผมผมมองว่านะครับในมุมมองความเห็นส่วนตัวนะครับแรงงานเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะปฏิเสธงานที่ทำให้ตัวเองไม่ปลอดภัยได้อย่างเงี้ยถ้าเป็นเราเนี่ยเราบอกว่าโอ้ผมไม่ทำหรอกงานเนี่ย นะไม่ปลอดภัย นะพลาดลงมาเนี่ยตกถึงพื้นก็คือเสียชีวิตทันทีซึ่งไม่คุ้มนะครับนะผมเข้าใจว่าสามคนเนี้ยได้ค่าแรงหลายตังค์นะวันหนึ่งนะแต่ว่าถ้าตายไปเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยไม่คุ้มครับนะจะได้วันละหมื่นเนี่ยแต่ถ้าตกลงไปเสียชีวิตเนี่ยมัน มันไม่คุ้มกับเงินที่ได้มาเนาะฉะนั้นก็ ฝากเพื่อนๆ safety อะเนาะไปลองไปดูในไซต์งานของเรานะครับแล้วก็ลองเสนอแนะแก่นายจ้างนะเพื่อที่ให้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นไปตาม กฎกระทรวงและที่สำคัญก็เพื่อสุขภาพอนามัยและก็ชีวิตของลูกจ้างด้วยครับ